สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper ดีเช่นเคยนะครับผม ในสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะทุกคน น่าจะเป็น last boss แล้วมั้ง อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะ แต่ว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือตอนนี้ เราได้คุยกับคอมาตลอดเลยใช่ไหมที่เราตกลงมาอะไรแบบเนี้ย แล้วเราได้ปลุกคออันนี้ขึ้นมาแล้วก็มันให้เราทำภารกิจต่างๆนานา เพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยกลับมามีพลังงานอีกครั้ง ซึ่งมันจะส่งเรากลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้เหมือนคออ่ะเจ้าคอตัวเนี้ยเหมือนกับแค่เป็นเครื่องมือสื่อสารเท่านั้น แต่ว่าตัวจริงๆอ่ะ มันอยู่อีกที่หนึ่งนะทุกคน นั่นก็คือตรงนี้เลยนะทุกคน เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปที่นั่นกันนั่นเองนะทุกคน ทางงั้นเราก็ไปกันเลยครับผม let's go เลย คือผมไปกับทุกคนเลยแล้วกันนะ ว่าแบบอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรนะ ประมาณนั้น มา เดี๋ยวขอ เปลี่ยนนี่เป็นอันนี้ก่อนนะครับ <coughs> เป็นเครื่องมือขุดที่ รวดเร็วแล้วก็ไม่พังด้วยนะ เพราะเป็นอาวุธในตำนานไปแล้วนะทุกคน ถือว่าดีงามมาก ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างก่อนนะ ปรืดปรืด อ๋อ ที่นี่เหรอ โอ้โหเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้ยมันจะตามไปกูหนาเนี่ย ตายยากสุดเลยโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต หาพื้นที่นะครับในการวางประตูวาร์ปก่อน ตอนนี้ผมก็ได้วางประตูวาร์ปไปแล้วนะทุกคน ทีนี้เนี่ยการที่จะเข้าไปหาไอ้ตัวเนี้ย มันต้องมีชุดไอ้นี่ก่อนอะชุดกัมมันตรังสีก่อนเดี๋ยวผมไปทำแป๊บหนึ่งนะครับ แหม่ไม่คิดว่าจะมาที่นี่เลยเนี่ยทุกคน ไป กลับบ้านแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนเรียบร้อยตอนนี้ผมได้ชุด กัมมันตรังสีมาละใส่เลย นี่เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาถึงแล้วทุกคนใส่ชุดเลย ชุดกัมมันตรังสี แล้วก็กด E ได้นะทุกคน ชึบ อู้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นโอ้โห what เฮ้ย ไอเทมใหม่อุกกาบาตคริสตัลเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว โลกของเราได้ถูกลืมเลือนไปเมื่อนานมาแล้ว โลกใบนี้ที่เราค้นพบ ท่ามกลางอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ในที่สุดก็สำลิดผลด้วยฝีมือของเจ้า แต่ไม่มีที่สำหรับเจ้าในสังคมที่ก่อขึ้นใหม่ของเราอ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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 โอ้โห นี่มัน last boss แบบของจริง อุ้ยวาบวาบวาบ มาดิมาดิไอ้ลูกแก้ว ไอ้ลูกแก้ว มาดูทำฆ่ามัน เออ นั่นแหละ อยู่ไหนอีก ตรงนู้น มันหลอกใช้เราจริงๆด้วย มันหลอกใช้เราจริงๆด้วย มันหลอกใช้เรา ไอคนที่ใส่ไม่ดี อุ้ย มีแบบวาร์ปมีด้วยเหรอวะ อุ้ย โอ้โห โทษทีทุกคนเมื่อกี้ประมาทไปนิดนึง ไม่เป็นไร เราสู้ต่อ ไอ้นี่มันต้องโดนเราฆ่าอย่างจังหนับแน่นอน มาทุกคน ผมพร้อมละ มา ได้เวลาเจอกันสักหน่อยแล้วเพื่อน โอเค เหลือไงอีกเนี่ย ไอ้ลูกล่าง เฮ้ย มันตกแล้ว กระหน่ำ กระหน่ำ จังหวะนี้ นี่ผมตายไปประมาณ3รอบแล้ว เอ้ย2รอบ 2รอบ ยิงไปเรื่อย มาแล้วมันเกิดใหม่แล้ว โอเค โอเค เราวิ่งหนีได้อยู่ เจอลูกไหนก็ตีลูกนั้นไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ โอเค ลูกนี้พัง อีกลูก ลูกสุดท้าย อุ้ย เกือบไปแล้ว กระหน่ำ แถวบ้านเรียกกระหน่ำอย่างนี้ ผู้บัญชาการแก่นพลังงาน โห ชื่อมันแบบว่าเข้มเกิน เข้มแบบนี้ต้องโดนหนักๆ บอกเลย อุ้ย อุ้ย บอกพลังงาน บอกพลังงาน พลังงาน พลังงาน อันนี้ต้องหลบให้ดีเลยทุกคน ได้ หลบได้โย หลบได้โย ผมยังไหวอยู่ครับจ่า โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง โอเค วิ่งหลบได้โย ยังหลบง่ายอยู่ ยังหลบง่ายอยู่ ยังไม่ได้หลบยากมาก อุ๊ย อะไรอะ มีพายุด้วยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้หัดมีพายุ นิสัยไม่ดี ตีไปเรื่อย ตีไปเรื่อย มันใกล้ตายแล้วทุกคน มันเหลือนิดเดียว อีกนิด เรียบร้อย <coughs> ว่าไง ชิปหาย มีเฟส2เหรอ ชิปหายแล้ว ผมว่าแล้วมันง่ายเกิน โอ้โห โอ้โห กูว่าแล้วเชียวมันง่ายเกิน โอ้โหทุกคน โอ้โหหงุดหงิดเลย งุงี้เลยจังหวะนี้ ผมว่าแล้วมันง่ายเกินมันง่ายเกินไป มันจะมาเฟสหนึ่งตายแล้วแบบว่า ไม่มีอะไรอีกเป็นไปไม่ได้นะครับ คิดไปแล้วเชียวว่ามันต้องไม่ง่ายมันเป็น last boss นะแม่งเสมอมีเฟส3อีกเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ มีเขตอะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอ้โห เป็นพลังของมันเหรอ โอเค อุ้ยเมื่อกี้เหมือนเป็นพลังอะไรของมันสักอย่างอ่ะ โอ้ โอเคโอเคผมจะตั้งใจเล่นสุดๆเลย ลองดูลองดู โว้ยจะถุงแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วเชียว โอเค ยิงฟรียิงฟรี ครึ่งหลอดแล้วทุกคนครึ่งหลอดละมา ไอ้พวกนี้หลบง่ายไม่ได้หลบยากนะมันจะมีแค่อันเดียวที่หลบยาก แล้วเมื่อกี้เห็นมีก้อนพลังอะไรด้วยแบบมีขอบเขตมันกลางอาณาเขตได้ทุกคน อุ้ยเกือบไปแล้ว โอเคนี่มันเรียกพายุมานะ อยู่ตรงนู้นเลยวะ อุ้ย โดนอีก โอเคเรียบร้อยละ ยิง spam damage เข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอเค โอ้ย ถ้าเรายิงเราจะเสียแบบความเร็วนะทุกคน โอ้ นิดหนึ่งมันก็เอาแล้วเนี่ย อ้าว เมื่อกี้เผลอไปโดนมันนิดเดียวเอง นิดเดียวก็นับแหละ มาต่อ โอเคเรียบร้อย จบไป1จุด เอาพังไป2แล้วนี่ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหาอีกจุดหนึ่งก่อน นี่จุดหนึ่ง โอเค มาเฟส2มาละ อุ้ยยังนี่หว่า ยังไม่ได้ยิงมันเลยโอ้โหผมก็ยืนเท่ตั้งนานโอ้ยทำอะไรของกูเนี่ย ตานี้ยิงกันไปเพลินๆครับผม โอเคดอกที่1เรียบร้อย หลบก่อนหลบก่อนเมื่อกี้เห็นมีมนุษย์ถ้ำมานะ โอเคมาเล่นฝั่งนี้ดีกว่า work กว่า โอเคเสร็จอีกหนึ่ง น่าจะเหลือลูก นี่ไงลูกนี้ โอเคยิงเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอเคเฟสหนึ่งจบ ต่อไปเป็นเฟส2ยิงแค่ลูกนี้ก่อนเลยมา เจ้าต้องหายไป เพราะความแข็งแกร่งของเจ้า อ้าว อุ้ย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  อ๋อมีทางให้หลบ ชุบชุบชุบหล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 บโอ้โห หลบไปหลบไป หลบไปโอเค อู้หูอู้หูอู้หู เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อยู่ไหนอีกวะเนี่ย ตรงนู้น โอเคมันตกแล้ว ตกแล้วมัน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 ตกแล้ว ยิงเข้าไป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 สแปมเข้าไป ติดคลีไปดิ ติดป่วนคูณ3เข้าไปเจ็บแล้วสิ โอเค เข้ามาในนี้อีกแล้วทุกคน โอเคแตกไปหนึ่งลูก โอเค หลบได้อยู่หลบได้อยู่ อึ๊บ กินยาก่อนยา อุ้ยทำไมไม่ยิงวะเมื่อกี้ โอเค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 ต้องหมั่นกินยานะทุกคน ต้องดู HP ตัวเองดีๆอ่ะ โอเคแตกไปอีกหนึ่งลูก ต่อไป ไปรัวๆผม โอเคมันตกแล้วมันตกแล้วนี่ยิงอัดหน้าอย่างนี้เลยนี่แขนจัด ใช้กูมาทั้งเกม สุดท้าย เกรงกลัวความแข็งแกร่งของกูสินะ ข้าแค่อยากกลับบ้านเอง ทำไมไม่ส่งข้ากลับบ้าน หือ มาหลอกใช้ข้าได้อย่างไรฮะ เจ้านี่มันคนนิสัยไม่ดีจริงๆหลบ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 โอเค อุ้ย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  อุ้ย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 โอ้ย นี่มันบีบครั้นกันขนาดนี้เลยเหรอ <coughs> อีกอันนึงอยู่ไหนวะ นี่ไง เรียบร้อยทุกคน ยิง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 สแปมไปสแปมไป ตายแน่มึงตายมึงตาย มึงตายแบบ 300% โอ้โห เหลือทำไมอะ ฮะ จะเหลือทำไมไม่เข้าใจ เหลือติ่งหนึ่ง พายุมาอีกแล้วพายุมาอีกแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อุ้ย พายุเราก็มีเยอะนะเนี่ยบอกเลย เฮ้ยมันตกแล้ว ตายซะดีแน่ เรียบร้อย โลกอื่นที่ขับไล่เรา หรือเป็นเพราะความสามัคคีของ ประชากรโลกใบนั้นกัน ไปซะ ไอคนนิสัยไม่ดี เดี๋ยวอะไร โอ้โห ยังจะมีแถม หมดแล้วโอ้ยกล่อง อุ้ยกล่องทุกคน เอาละเราจะเปิดกล่อง last boss กันนะทุกคน มา3 2 1เปิดชุบ ได้เป็น หมวกเกราะผู้บัญชาการแก่นพลังงานนะครับเลเวล item 17พลังชีวิตสูงสุดบวก44แต้มก่อบวก21ความเร็วในการโจมตีระยะประชิดและก็ระยะไกล 7.1 damage pure 6.3% และโอกาสติด critical อีก 4% เมื่อใส่เซตนี้ครบ 2 ชิ้นนะครับคุณและเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ใกล้จะทำ damage ได้ 25% นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใส่ครบ 3 ชิ้นศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้นะครับโดน damage กัมมันตภาพรังสี 67 หน่วย ทุกๆ 2 วินาทีนะโอ้อันนี้ก็คือมีครบเซตเลยนะมีทั้งแบบว่าหมวกเกราะเกาะอกแล้วก็เกาะขาอะไรแบบนี้เรียบร้อยหมดเลย รายละเอียดในส่วนของหมวกเกราะเนาะจะเขียนว่า เครื่องสวมศีรษะที่ถูกทอดทิ้งของเกราะระดับสูงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจเมื่อสวมใส่ กระซิบกระซาบถ้อยคำที่คุณไม่มีทางเข้าใจนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นปืนศูนย์ยตาเหรอ เลเวล item อยู่ที่เวล 17 เลย damage กายภาพ 255 ถึง 311 เป็นระยะไกลนะครับ โจมตี 1 ครั้งต่อวินาที กระสุนเจาะทะลุผ่านศัตรูได้นะครับ รายละเอียดอาวุธอานุภาพที่มีกลไกภายในลึกลับ มันปล่อยลูกบอลแห่งความว่างเปล่าที่บิดเบือนปริภูมิเวลาเพื่อสร้างความเสียหายรุนแรงนะครับ โห นี่เราก็ต้องเก็บมาให้หมดเลย 1 2 นี่เลย หีบนี้ชื่อว่าหีบเทคโนโลยีแก่นพลังงานนั่นเองนะทุกคน โอ้โห ผมตายไป 1 2 3 4 นะครับ ประมาณ 4-5 ครั้งอะที่เท่าที่ตายไปนะ ก็ถือว่าเป็นบอสที่สนุกมากๆนะ เป็น last boss ที่ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แบบยากมากๆขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสู้ง่ายนะทุกคน ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สนุกมากนะครับ สนุกมากสำหรับผมนะ สนุกดีนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านลองไปคุยกับคอที่บ้านดูซิว่ายังคุยได้อยู่ไหมนะครับ ชวิงกลับบ้านกัน มาแล้ว คุยได้ไหม ชึบ อุ้ย คุยได้ด้วย เฮ้ย เป็นยังไง ปลุกระบบทั้งหมด ว้าว เคยมีตัวตนอยู่ แต่จากไปแล้ว ขอบคุณมาก เมื่อเราร่วมมือกัน ข้าจะส่งเจ้ากลับไปยังที่ที่เจ้าจากมา ที่นั่นข้าได้พบมัน หากเจ้ากลับมาที่นี่อีกครั้ง ขอให้เจ้าเป็นพลังเพื่อประกายอันประเสริฐ ลาก่อนนักเดินทางอันแปลกประหลาดเอ๋ย เฮ้ย ได้กลับบ้านเหรอ เฮ้ย ได้กลับมาแล้ว สถานที่อันห่างไกลจากที่ไหนๆ คุณจำได้ว่านี่เป็นใบหน้าของเพื่อนๆ ระหว่างที่พวกเขาช่วยให้คุณลุกขึ้น คุณสัมผัสได้ว่ามีอะไรทิ่มหลังของคุณอยู่ คริสตัลแปลกประหลาดที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน จากนั้นคุณก็จำได้ ความสามัคคีที่คุณได้พบเจอและเรื่องราวที่คุณต้องบอกกล่าว ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน แต่ก็ยังมีเส้นทางอยู่ภายในหัวใจ อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันอะ จบ หรือเปล่า มี question mark นะ ว้าว จบแล้วทุกคน Core Keeper ของเรานะครับ โอ้โห เนื้อเรื่องถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ สุดท้าย ตัวละครหลัก ก็คือตัวเราอะได้กลับนะครับ ได้กลับมาสักทีนะ คือมันเหมือนกับว่า คอที่อยู่ตรงกลาง ที่เราแบบคุยมาตลอดอะเหมือนโดนแบบครอบงำปะเหมือนโดนครอบงำอะไรแบบนี้ไหมจากผู้บัญชาการ แก่นพลังงานอะไรแบบเนี้ย พอผู้บัญชาการแก่นพลังงานตายปุ๊บ ทีนี้คอก็เหมือนเป็นอิสระ แล้วก็ เหมือนกับว่าพอเป็นอิสระแล้วเนี่ย ก็เลยแบบทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยได้กลับบ้าน แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่านายจะกลับมาในแบบ โลกของเราอีกอะไรเงี้ย ก็ขอให้นายแบบเป็นพลังให้กับพวกเราด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะ โอ้โห โดยรวมเกมนี้ถือว่าผมอยู่กับมันมานานมากนะ อยู่กับมันมาเป็นพันชั่วโมงนะเกมเนี้ย ก็ถือว่าแบบสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ มีคอนเทนต์อะไรให้เล่นเยอะมากๆเลย แล้วยิ่งแบบเป็น 1.0 ออกมาเงี้ยเนาะ มันก็เลยแบบมีอะไรแบบ ให้ทำเยอะมาก คือเหมือนกับเล่นใหม่หมดเลยอะ่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเซตนู้นเซตนี้อะไรเงี้ย มันก็ต้องรื้อมาทำใหม่หมด ไอ้พวก top damage อะไรเงี้ย ก็ต้องรื้อมาทำใหม่หมดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันปรับอะไรเยอะเนาะ อะไรอย่างงี้ ก็คือหลัง 1.0 หลังเล่นจบ ก็ยังมีอะไรให้ทำอยู่เยอะมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของผมที่ออกมาในอนาคตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ถือว่าอิ่มใจมากๆเลยนะ ในการสู้บอสครั้งนี้แล้วเกมก็ จบแล้วนะทุกคน เฮ้ย อยู่ๆก็ร้องไห้เฉยเลย เฮ้ย อยู่ๆร้องไห้เฉยเลยทุกคน มันรู้สึกว่า ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะ Core Keeper เหมือนกันนะ โหไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะเนี่ย ไม่รู้นะทุกคนผมว่าแบบ ผมอยู่กับมันมาค่อนข้างที่จะ นานมากอะ อยู่กับมันมาเยอะแล้วก็เหมือนกับผ่านเรื่องราวอะไรมันมาเยอะนะ ทีนี้ก็แบบว่า ก็ใจหายเหมือนกันที่แบบเกมมันจบอะ ร้องไห้เฉยเลย ตั้งสติดีๆนิดนึงโอเค โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่แบบว่า ดูทุกคลิปเลยอะไรเงี้ยแบบขอบคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบ ดูคลิป2คลิปหรือแบบอะไรแบบเนี้ยคือแบบเหมือนคุณก็แบบ เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งอะที่แบบดูคลิปด้วยกันทำคลิปด้วยกันแล้วก็แบบพูดคุยสนทนาในคอมเมนต์หรือ อะไรแบบเนี้ย เกมนี้มันเหมือนเป็นเพื่อนผมเลยอะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเหมือนเป็น safe zone ของผมนะ เวลาผมแบบ ไม่สบายใจหรือว่าทุกข์ใจอะไรเงี้ย เวลาหยิบเกมนี้มาเล่นทีไรอะรู้สึกว่า มันคือที่ปลอดภัยของผม ประมาณนั้นทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบว่า อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะ <laughs> ยังฟังผมพากย์อะไรแบบนี้อยู่อ่ะก็ขอบคุณมากๆเลยก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Core Keeper เนี่ยก็ มีมา เยอะแน่นอนนะครับผมไม่ทิ้งเกมที่ผมรักแน่นอนนะ ช่องผมมีคนดูเยอะก็เพราะเกมนี้เลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทุกคนจริงๆนะครับ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม